สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพยาบาลใจดีนะคะ วันนี้ เราจะพาไปทัวร์ดูรพสตนะคะ ตามคำขอของ อาท่านผู้ชมค่ะ บอกว่าอยากให้พยาบาล พาทัวร์ดูหน่อยว่าในรพสตน่ะมีแผนกอะไรบ้าง มีห้องอะไรบ้างนะคะทำงานอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือที่ทำงานของเราเองนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่คือที่ทำงานของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ เราจะพาทัวร์ข้างในกันว่า อ่าอยู่ที่นี่มีแผนกอะไรบ้างนะคะ ให้บริการเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ประตูทางเข้าเราจะมีสองทางนะคะ ก็คือทางนี้แล้วก็ ฝั่งนี้อีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่นะคะ มีทั้งหมดสามหลังนะคะ แล้วก็นี่คือห้องยาค่ะ คลังยา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง คลังยาของเรายังไม่ได้จัดขึ้นชั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเบิกยามาจากโรงพยาบาลนะคะ เพิ่งเอายาลงจากรถเรากำลังจะมาจัดค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จัด เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่าถ้าเราจัดแล้วมันเรียบร้อยขนาดไหน นี่มีแอร์ด้วยนะคะ เพราะว่ายานี่จะต้องควบคุมอุณหภูมิเนาะ ก็เลยต้องมีแอร์ค่ะ เราก็จะแยกเป็นตู้ยาสมุนไพรยาฉีดนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นยาชนิดน้ำชนิดเม็ดนะคะ ยาต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาก็จะมีพวกถุงมือผ้าก๊อซทำแผลเข็มฉีดยาอะไรต่างๆนะคะ นี่มันมันยังไม่ไม่เรียบร้อย เพราะว่ายาเรายัง ไม่จัดขึ้น เราเพิ่งเอาลงจากรถจากห้องยานะคะ อาคารนี้ก็จะมี เป็นส่วนของงานแพทย์แผนไทยแล้วก็ งานทันตกรรมนะคะ เป็นห้องนวดห้องแพทย์แผนไทยแล้วก็ อันนี้คือห้องทันตกรรมค่ะ แล้วเราเข้าไปดูในห้องฟันก่อนนะคะ ตอนนี้ คุณหมอไม่อยู่เพราะว่าไปทานข้าวอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่คือห้องทันตกรรมก็จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเป็นยูนิตทำฟันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงค่ะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นให้นั่งรอนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องแพทย์แผนไทยกันค่ะ อ๋อ อันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าประตูล็อกค่ะ แพทย์แผนไทยไปทานข้าวอยู่นะคะ ก็เลยล็อกห้องไว้ อ่านะคะ งานแพทย์แผนไทยเราก็จะมีตารางการปฏิบัติงานประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นตารางการให้บริการ ตารางการปฏิบัติงานค่ะ ของแพทย์แผนไทยก็จะมีตรวจโรค มีคลินิกเบาหวานความดัน ตรวจรักษาด้วยแพทย์แผนไทย ดูแลหลังคลอดนะคะ หลังคลอดเขาก็จะมีการเยี่ยมหลังคลอด แล้วก็มีการดูแลทับหม้อเกลือ แล้วก็แนะนำต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ดูแลตัวเองหลังคลอดด้วยสมุนไพรนะคะ อันนี้ นะคะ ก็จะมี ขั้นตอนการให้บริการตรงนี้เขาก็จะ มีนวดอบประคบนะคะ แล้วก็มีจ่ายยาสมุนไพร ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของในอาคารค่ะ นี่ก็จะเป็น ตู้สำหรับตรวจ โควิดนะคะ จะเป็นตรวจ เอ ที เค นะคะ ตอนนี้ เป็นตู้สำหรับตรวจโควิดมีอยู่สอง สองอัน อันนี้ได้รับบริจาคมาค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ เข้ามาห้องแรกนะคะ เข้ามาห้องแรกก็จะเป็นห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำหัตถการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำแผลฉีดยาค่ะ เย็บแผลต่างๆ หัตถการต่างๆ ก็จะเป็นห้องนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมีถังออกซิเจนนะคะ มีอันนี้เป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจค่ะ นะคะ มีโคมไฟ มี อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ห้องนี้ก็จะให้บริการพวกทำแผลฉีดยา อันนี้ก็จะเป็นห้อง เออเป็นตู้สำหรับใส่พวกอุปกรณ์ทำแผล เป็นเซตทำแผลนะคะ เซตเย็บแผล เข็มฉีดยา ผ้าก๊อซอะไรต่างๆนะคะ น้ำยาล้างแผลต่างๆค่ะ นี่ข้างในก็จะเป็นโต๊ะซักประวัตินะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วง ช่วงนี้ก็จะมีโควิดเยอะหน่อย เราก็จะเปลี่ยนไปซักประวัติด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เป็นวัดความดันแล้วก็ ซักประวัติตรงนี้นะคะ มีเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง แล้วก็ ที่วัดความดันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้างใน มีรถเข็นนิทานด้วยนะคะ มีหนังสือนิทานสำหรับเวลาเราจัดกิจกรรม เกี่ยวกับตรวจพัฒนาการเด็กนะคะ แล้วก็จะมีการ แนะนำการเล่านิทานเพื่อเสริมพัฒนาการ แล้วก็มีให้บริการยืมหนังสือนิทานด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องตรวจ รักษาโรคทั่วไปค่ะ ก็จะมียานะคะ ชนิดต่างๆ เยอะแยะมากมาย มีโต๊ะตรวจ มีเตียงนะคะ นะคะ อันนี้เรายังไม่ปูผ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาผ้าปูเตียงมาปู เป็นห้องตรวจโรคค่ะ อ่าห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้อง คือเราจะใช้ ประโยชน์หลายอย่างค่ะ ก็เป็นห้องตรวจครรภ์นะคะ ห้องตรวจครรภ์ ห้องจ่ายยาเบาหวาน แล้วก็เป็นคลินิกการฉีดวัคซีนเด็กเราจะทำในห้องนี้นะคะ นี่คือตู้เย็นวัคซีนค่ะ วันนี้ อันนี้ค่ะ <laughs> มันจะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บเลย เราเพิ่งฉีดวัคซีนไปนะคะ เมื่อกี้นี่เอง นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือชั้นบนนะคะ ชั้นบนก็จะเป็นห้องประชุมค่ะ ชั้นบนก็คือห้องประชุม เวลามีการจัดงานประชุม ประชุมอสมหรือว่าอะไรต่างๆ ก็จะเข้ามาในห้องนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตอนนี้มันล็อกนะคะ เราเดี๋ยวเราจะให้ดูแค่นี้นะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้ค่ะ ห้องประชุมเนี่ยค่ะ เอาไว้สำหรับประชุมต่างๆนะคะ โดยเฉพาะประชุมอสมก็จะมีเดือนละครั้งค่ะ อันนี้แต่ก่อนจะเป็นห้องทำฟัน แต่ว่าตอนนี้ห้องทันตกรรมก็ได้ย้ายลงไปข้างล่างแล้ว ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ ก็จะอยู่บ้านนอกค่ะ อยู่ในหมู่บ้านเลย บรรยากาศข้างล่างนะคะ อันนี้มีเสาธงด้วยค่ะ ตรงนี้เราเพิ่งเกลี่ยพื้นที่นะคะ กำลังจะทำการต่อเติม นี่ค่ะ บรรยากาศ มีต้นดอกจานนะคะ นี่บ้านพักเจ้าหน้าที่แล้วก็ต่อด้วยห้องทำฟันค่ะ ลึกๆเข้าไปจะเป็นห้องผู้อำนวยการนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูใหม่นะคะว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่ออกชุมชนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ